หลังแรก2แต้มครับ หลังที่สองก็ไม่พลาดครับ หลังที่สามก็1แต้มครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านและพี่ๆน้าๆและผู้ที่เข้ามารับชมนะครับครับเช้าวันนี้ผมก็จะมา ดูตุ้มดักปลาไหลครับที่ดักไว้เมื่อวานแต่ไม่ได้ทำคลิปตอนดักครับ ครับผมก็มาดักซ้ำที่เดิมนะครับ บ่อร้างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าจะมีผลงานหรือเปล่าแต่ไม่รู้ว่า เมื่อคืนฝนตกหนักครับน้ำขัง น่าจะ ท่วมตุ้มหมดแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าจะมีผลงานไหม โอเคครับ หลังแรกอยู่ตรงเนี้ย หลังแรก2แต้มครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับตัวใหญ่ตัวก็เล็กตัว โอเคครับหลังแรกไม่ แห้วแล้วครับหมาน เดี๋ยวเราไปดูหลังถัดไปครับ ครับ หลังที่สองก็ไม่พลาดครับ นี่ครับ สามแต้มแต่ตัวไม่ใหญ่ๆ ตัว เล็กๆครับ นี่ครับสามแต้ม โอเคเดี๋ยวไปดูหลังถัดไปครับ ครับเป็นชันบ่อ เขามาตัดต้นไม้ไปเมื่อวาน เป็นต้นมะกอกน้ำ มาดูหลังที่ สามอยู่ตรงไหนเอ่ย หลังที่สาม หลังที่สามน่าจะอยู่ตรงนี้นะ ที่สาม ตรงไหนตรงนี้ อ้าว หลังที่สามก็หนึ่งแต้มครับ แล้วก็มีเจ้าตัวเดิมอีกแล้วครับนี่ ครับ งูกินปลา แต่ปลาไหลตายแล้วครับ เพราะว่า รอบโดนน้ำท่วมครับ ไปลุ้นหลังที่สี่ครับ อ้าว หลังนี้ก็โดนครับ ร้อยครับหนึ่งแต้ม ไส้ใหญ่ ไส้ใหญ่ครับ ไส้ใหญ่ครับ ไส้สวย นี่ครับเนื้อปลานิลสับ โอเคเราไปดูกันต่อครับ หลังนี้ไม่มีตัวครับ หลังนี้ไม่มีตัวครับ ไม่ หลังนี้แห้วครับ เราไปลุ้นกันต่อครับ โอเคไปลุ้นกันต่อครับ หลังนี้ไม่มีตัว หลังนี้ไม่มีครับ น้ำท่วมรอบด้วยครับ อันนี้ไม่มี ไม่มีตัว ของนี้ก็ยังไม่เคยมาดักนะเนี่ยเพิ่งมาครั้งแรกครับ ไม่มีตัว ไปลุ้นหลัง ต่อไปครับ โอเค ครับหลังสุดท้ายผมก็ดักไว้ตรงนี้ครับ เป็นช่องน้ำครับ ไม่รู้จะมีผลงานหรือเปล่า น้ำขึ้นเยอะเลยครับ ไปจะดูก่อนเลยครับหลังสุดท้ายลุ้นๆผมไม่หมาน เงียบครับ หลังสุดท้ายแห้วครับ ไม่มีตัว นี่ก็เป็นบ่อนะครับบ่อเก่า บ่อยาวไปแนวนู้น แต่ไม่มีปลาครับ ฝนตกน้ำขึ้นเยอะเลยครับ ไม่มีตัวหลังสุดท้าย โอเค แห้วครับหลังสุดท้ายไม่หมานไม่หมาน ครับ นะครับ ก็เป็นบ่อนะ บ่อยาวไปนู่นเลยครับ นี่ครับ บ่อนี้ก็ไม่เคยวิทย์ไม่เคยรื้อนะ แต่น้ำขึ้นครับ ครับ ครับ อันนี้เป็นนาข้าวครับ ครับ เดี๋ยวเราไปรวมสรุปยอดกันครับ ว่าได้กี่แต้มกี่ตัว ไป เดี๋ยวไปสรุปยอดกันที่บ้านครับ โอเคครับ ครับ มาสรุปยอดครับ วันนี้ว่าจะได้กี่แต้ม ครับ อันนี้หนึ่ง ตัวใหญ่ๆ ในเต่าก็มีครับ หนึ่งสอง ตัวนี้น้อยครับ นี่ครับนี่หนึ่งตัวตัวใหญ่ สาม อันนี้สอง สี่ห้า ห้า ครับอันนี้ก็น่าจะสามตัวครับ หก เจ็ดแปด เก้า ตัวเล็กครับ อันนี้เดี๋ยว10วันนี้10แต้มครับ ตัวนี้จะตายแล้วด้วย น้ำท่วมรอบ ครับ งานวันนี้10ตัวครับ โอเคตัวเล็กตัวใหญ่ค้าไทยกันไปครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับกับปลาไหล10ตัวครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ